ไอ้เซน
ขอรับ
นี่อะไร
ก็ท่านขุนให้เอารูปมาติดในห้องนี้ให้มิดชิดไม่ใช่หรือขอรับ
กูไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ กูหมายความว่าไปไว้ที่ไหนก็ได้ที่คนไม่สังเกตเห็นหรือคนไม่เห็น
ก็นี่ไงขอรับไม่มีใครเห็นแล้วนะขอรับผมคว่ำไว้แล้วนะขอรับ
มึงโง่หรือมึงปัญญาอ่อนมึงนี่ไม่มีเป็ดมีไก่เลยนะมึงเนี่ยควายล้วนๆ มึงจะทำไม่งานอ่ะ
เต็มตีน
หน้าผากมึงโดนอะไรอ่ะ
ต่อต่อยขอรับ
ต่อต่อย
ขอรับ
นานยังอ่ะ
พึ่งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
พึ่งต่อยขอรับ
มันพึ่งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานหรือยัง
พึ่งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือพึ่ง
ต่อขอรับ
ไปไหนก็ไปไปไปไอ้ซิน
รถยนต์ที่เรือนก็มีไม่ยอมเอามา
กูอยากนั่งรถลาก
ไม่สงสารคนลากมั่งเลย
มันจะเหนื่อยสักเท่าไหร่
ลองดูไหมขอรับ
นี่ไงกูไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
สบายตัว โคตรโง่เลย